หก ขั้นตอนทำให้เงินเป็นทาสของเราค่ะ ครูเก๋ MoneyMom นะคะ เงินค่ะมันสามารถเป็นทาสของเราก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ทำให้มันเป็นทาสของเรา เราเนี่ยจะกลายเป็นทาสของมันแทนค่ะ ซึ่งการทำให้เงินเป็นทาสของเรานั้นที่ครูเก๋หมายถึงคือการที่ทำให้มันเนี่ยทำงานให้เราอย่างหนักอย่างหนักค่ะ แล้วก็ทำให้มันดอกผลงอกเงยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ครูเก๋มี หก ขั้นตอนง่ายๆค่ะ ที่จะทำให้เงินเนี่ยกลายเป็นทาสของเราได้ค่ะ ข้อแรกค่ะ เราต้องใช้เงินต่ำกว่าฐานะค่ะ อย่าใช้เงินเกินตัวค่ะ และขั้นตอนที่สองค่ะ เราต้องรู้จักแบ่งสัดส่วนของเงินชัดเจนว่าส่วนไหนคือเงินสำหรับใช้จ่าย ส่วนไหนคือเงินสำหรับออมค่ะ ข้อที่สามค่ะ เราต้องเก็บออมอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งค่ะ อย่างน้อยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ เราต้องมีเงินเก็บสำรองฉุกเฉินไว้เพื่ออนาคต เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่ะ ตลอดชีวิตนี้เลยนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ เราต้องรู้จักนำเงินออมของเราเนี่ยไปต่อยอดให้มันงอกเงยค่ะ ครูเก๋ขอย้ำนะคะ เราจะต้องลงทุนในเรื่องที่เราศึกษามาเป็นอย่างดีแล้วเท่านั้นเลยค่ะ แล้วก็ข้อที่หกค่ะ ดอกผลที่มันงอกเงยจากการที่เรานำเงินไปต่อยอดไปลงทุนนั้น จะต้องนำกลับลงไปลงทุนใหม่ให้มันทบต้นไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อที่มันจะได้สร้างดอกผลให้เราเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างเท่าทวีมหาศาลเลยค่ะ ถ้าใครทำได้ทั้งหกขั้นตอนนี้นะคะ ครูเก๋รับรองได้เลยค่ะว่าเงินจะกลายเป็นทาสของเราแน่นอนค่ะ มันจะนำมาซึ่งความสุขความสะดวกสบายให้กับชีวิตเราค่ะ และมันจะทำให้ปัญหาต่างๆในชีวิตเราเนี่ยลดน้อยลงค่ะ และมันยังสามารถเผื่อแผ่ความสุขนี้ไปให้คนอื่นได้ด้วยค่ะ ซึ่งทั้งหกขั้นตอนนี้ค่ะเป็นส่วนหนึ่งของคอร์สการเงินสำหรับเด็กค่ะ ถ้าใครอยากให้ลูกเรียนหรือว่านำไปศึกษาเพื่อไปสอนลูกอีกทีเนี่ย ทัก inbox หาแอดมินได้เลยนะคะ แล้วก็ครูเก๋ฝากกดติดตามช่องครูเก๋ MoneyMom สาระดีๆในเรื่องการเงินเอาไว้สอนลูกด้วยค่ะ